เอาพูดจริงๆนะว่าเนี่ยผู้ชายคนนี้เป็นคนที่น่ากลัวมากที่สุด
ค่ะ <laughs>
พี่เนี่ยนะสองจิตสองใจพี่บอกจริงๆนะว่า
จะมาดีไหมเนาะเออ
จะมาดีไหมเนาะ
ดวงชะตาที่เห็นตามวันเดือนปีเวลาเกิดคำนวณดวงทางโหราศาสตร์แล้วจะต้องมีบทสรุปเป็นคำพยากรณ์ว่างี้ครับดวงชะตานี้ มั่นคง ชัดเจนไม่มีใครแทนได้ฟันธง นี่เราขึ้นนี้เลยดาวประจำตัวของชาวราศีมังกรคือดาวเสาร์ดาวเสาร์เป็นดาวพระเคราะห์วงนอกไกลจากโลกและดวงอาทิตย์มากวงรอบที่โคจรรอบพระอาทิตย์รอบหนึ่งเนี่ย30 ปีมันจึงแปลว่าคนประเภทนี้ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงคุณรักใครคุณรักทั้งชีวิตเกลียดใครก็เข้ากระดูกดำนะหรือไม่เอาก็คือไม่เอานี่คือความหมายไงเพราะฉะนั้นโลกของชีวิตของคุณในความเป็นคนที่มาเฉิดฉาย นะเปิดประกายออกมาแล้วเนี่ยคุณจะเป็นไงผมไม่รู้แต่จิตลึกๆลากจิตต้องเป็นแบบนี้ตามดวงในดวงชะตาเมื่อผูกดวงแล้วเนี่ยเลข7ดาวเสาร์ไปอยู่ในเรือนอริเรียกว่าตนุอริ ตนุอริแปลว่าเป็นคนกวนทีนนะครับเป็นคนที่ไม่ยอมคนนะลากลึกเนี่ยต้องเป็นคนไม่เอาไม่ยอมไม่ได้นะแต่เป็นงี้ครับไปอยู่ในเรือนพุธ แล้วพุธดันมาโยกหน้าแปลว่าคุณกับคนใกล้ตัวกลายเป็นคนน่ารักให้ความสุขกับคนได้หมด ลัคนาจุดเกิดคุณเนี่ยเกิดในเรือนกาลีครับเพราะคุณเกิดวันพฤหัสบดีเพราะฉะนั้นใครก็ตามทีที่เกิดกาลีหมอดูเขาจะยัดเยียดเลยข้อที่1ขี้โรคในวัยเด็กข้อที่2เคยเกิดอุบัติเหตุข้อที่3เหมือนชีวิตคุณมันเจออะไรก็ไม่รู้ไอ้เรื่องนี้เป็นความลับนะ คุณจะรู้ของคุณคนเดียวคุณไม่รู้เกิดมาแล้วมันเกิดอะไรในบ้านในครอบครัวหรือมันเกิดอะไรเกิดขึ้นที่เป็นแรงกดดันนะบีบกระแทกกระทั้นให้คุณจึงต้องตุ้มขึ้นมาแล้วคุณก็เลยมีพลังที่เรียกว่าอิมพาวถูกใช้เพราะปกติคนเนี่ยมันจะตุ้มเนี่ยมันจะต้องมันไม่ปกติอ่ะมันจะต้องถูกบีบ มันจะต้องเจอเรื่องเลวร้ายเช่นในปีที่คุณเกิดแล้วคุณโตมาคุณไม่รู้ว่าครอบครัวคุณวินาศสันตโลเรื่องอะไรหรือมีเรื่องอะไรที่ถูกกระทำเป็นแรงผลักดันและขับเคลื่อนอันเนี้ยมันอยู่ในพื้นชะตาของคุณเท่านี้แหละครับเบื้องต้นทายไว้เป็นเบื้องต้นเท่านี้ครับ
เอาพูดจริงๆนะว่าเนี่ยผู้ชายคนนี้เป็นคนที่น่ากลัวมากที่สุด
ค่ะ <laughs>
พี่เนี่ยนะสองจิตสองใจพี่บอกจริงๆนะว่า
จะมาดีไหมเนาะเออ
จะมาดีไหมเนาะแล้วพี่เป็นดังคำทำนายของเขาเลยว่าพี่ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงพี่อยู่ที่ไหนพี่มีความสุขตรงไหนพี่จะอยู่ตรงนั้น
ค่ะพี่เอ อืม เป็นยังไงเป็นอย่างนั้นเลย
ถูกครับ
ค่ะ
เขาเป๊ะมากเลยนะ
นะเปิดมาข้อแรกคือนี่คือพื้นดวงพี่เป็นคนอย่างนี้เลยอ่ะ
แก เขา ฉันไม่ได้หนาวแอร์หรอกนี่เธอดูจริงๆ
<laughs> อุ้ยขนลุกจริงโอ้พี่ขนลุกจริง
เพราะว่า
โอ้
เขาทำนายมาเนี่ยนะครับพี่เป็นคนที่ลึกๆแล้วเนี่ยพี่ไม่ยอม
ค่ะ อ๋อ
แต่ในการที่ไม่ยอมแล้วแย้งกับเนื้องานเนี่ยจะทำอย่างไรพี่ไม่หักหานน้ำใจทุกคน
อืม
มันกลายเป็นมุกอย่างที่เขาบอก
อ๋อ
และจะสังเกตได้ว่าพี่ไปออกรายการทีวีเนี่ยบางทีพี่พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
เหมือนแบบพี่จะทีเล่นทีจริงอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ทีเล่นทีจริงใช่ครับเพื่อไม่ให้เขาเสียหน้าด้วยแล้วก็ไม่ให้ใดๆทั้งสิ้นเนี่ยก็คือรักษาน้ำใจด้วยเพียงแต่ว่า
ค่ะ อืม
เป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
จริงๆครับ
เออ
Amarin Tiwi.